เริ่มแรกเป็นยังไงพี่ มีต้นทุนมาจากไหนอะ
โอ้ต้นทุนก็ก็
แล้วเปิดเองเป็นไงบ้างพี่ตอนแรก
แรกๆก็เหนื่อยหน่อย ต้องเข้าใจว่าลูกค้าไม่รู้จักลูกค้าไม่เชื่อมั่นในแบรนด์
ๆนานไหมครับกว่าคนจะรู้จัก
โอ้นานไหมก็นานอยู่นะ
ก็แสดงว่าพี่วีเป็นลูกมือมาแบบ คือทุกรุ่นแล้วแหละใช่ไหม
ทุกรุ่นในเมืองไทย
อันนี้ไม่ได้ติดเพื่อดีไซน์ใช่ไหมอันนี้ติดเพื่อ
ฮะ
ความสว่างของมันใช่ไหมหมายถึงว่า
ถูกเพื่อความสว่างเป็นงานฝีมือเป็นงานละเอียดฟิล์มห้องฟิล์มต้องสว่าง
อืม เกิดอะไรขึ้นนะครับ
ฟิล์มทิ้งไว้นานเกินไปครับทิ้งไว้นานจนจนกรอบหมดเลย
อืม
ใช่ไหมครับ
พี่ทพี่พี่ทำไอ เปลี่ยนฟิล์มนี่มากี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้ถ้าจริงๆนานตั้งแต่เรียนจบจริงๆก็ยี่สิบกว่าปี
โอ้
อยู่วงการนี้
ดูฟิล์มรถผมครับ วันนี้ผมกำลังจะออกไป เปลี่ยนฟิล์มรถนะครับ ที่ นครนายก คือบ้านผมอะอยู่ปทุมนะฮะ แต่ผมจะไปเปลี่ยนฟิล์มที่นครนายก คือแถวนี้มันก็มีร้านฟิล์มเยอะแยะนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องมีเหตุผลแหละทำไมผมถึงต้องไปนครนายก ไปถึงก่อนแล้วกัน ถึงแล้วนะครับ ร้านติด ฟิล์มกรองแสงเซรามิก เอ็น ซี Pro Ceramic Film สวัสดีครับ มาติดฟิล์ม
อ๋อที่นัดไว้ติดฟิล์มเดี๋ยวลูกค้าดูตัวอย่างฟิล์มด้านนี้เลยนะคะ
อันนี้คือคือเราต้องเลือกก่อนใช่ไหม
จะ ใช่ลูกค้าต้องเลือกก่อนว่าอยากติดกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
มันมีให้เลือกไงบ้างอะผมไม่รู้
มันก็จะมีระดับความเข้ม สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราอยากได้มืดมืดมากมืดน้อย
สี่สิบนี่หกสิบ
ใช่ค่ะอันนี้แปดสิบใช่
แปดสิบแปดสิบนี่คือมืดสุดแล้วเหรอ
แปดสิบมืดสุดค่ะ
อ๋ออ่ะแล้วนั่นครับ
ฟิล์มที่ร้านจะมีสองรุ่นค่ะ Pro Series กับตัว Standard ใช่ค่ะ
แล้วมันต่างกันยังไงอะ
หมายถึงว่าตัวตัว Pro Series มันจะกันความร้อนได้เยอะกว่าเนี่ยค่ะอันนี้แสงผ่านห้ากัน
อ๋อ
ยู วี ได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้า อะไรเงี้ยลดความร้อนจากภายนอกในรถนะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ถ้าเป็นตัว Standard ก็เนี่ยต่างกันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ราคาก็ต่างกันด้วย
ราคาก็ต่างกันด้วยค่ะ
เอาเนี่ยผมจะมาเปลี่ยน รถผมอะ
ถ้าเป็นรถถ้าเป็นรถเก๋งราคาของลูกค้าจะอยู่ที่ถ้าเป็นตัว Standard สามพัน บาทถ้วนค่ะแต่ถ้าเป็นตัวนี้อยู่ที่
อ่า
ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ
รถเก๋งอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ละคันมันก็ไม่เหมือนกัน
แต่ละคันก็ไม่เหมือนกันรถเก๋งอีกราคาหนึ่งกระบะอีกราคาหนึ่งค่ะ
แล้วแล้วผมอยากเปลี่ยนให้มันมืดกว่านี้ผมควรจะใช้ยังไง
ควรจะใช้ยังไง
อันนี้ผมว่ามันสว่างเลย
ถ้าเกิดว่าอยากได้มืดก็แนะนำเป็นตัวนี้ค่ะมันหน้าหกสิบรอบคันแปดสิบชุดนี้
อย่างนี้ของผมเท่าไหร่เนี่ยเซ็ตเนี้ย
อยากได้เป็นตัว Pro Series หรือว่าตัว Standard ดีคะ
ตัวซีรีส์ไอ้ Pro Series นี่
ถ้า Pro Series ตัวนี้อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทแต่ว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นเปิดสาขาใหม่ถ้ามาติดที่ร้านลดอีกห้าร้อยบาทค่ะ
อ๋
เฉพาะตัว Pro Series นะคะ
อ อ่าฮะเพราะว่านี่สาขาใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สาขาสอง
สาขาสองค่ะ
อ๋อโอเคงั้นก็เอานี้แหละครับ
ได้เลยค่
โอเค อันนี้คือลูกค้าเหรอครับเนี่ย
แมนลูกค้าก็ได้ได้ลูกค้านอน
เปลี่ยนเปลี่ยนความตั้งใจ ของน้องได้บ่
เอาเขาไปน้ำก็ได้ลูกค้าไป
เข้าอยู่แล้ว เอาไปประจาน อ๋ออันนี้อันนี้ก็คือที่รับรองแขกใช่ไหมครับ
แต่น้อยคน ใช่อันนี้คือที่ที่รับรองลูกค้าแต่ว่าที่จริงมันยังมาไม่ครบหรอกก็อยากได้ประมาณนี้ก่อน
อันนี้เปิดร้านมา
เดือนเดียว
อ๋อเดือนเดียว
ใช่เพิ่งเปิดได้ไม่ถึงเดือนเลย
มัน มัน สาขาสองใช่ไหม
สาขาสองใช่ค่ะ
สาขาอันแรกอยู่ที่
สาขาแรกอยู่ที่รังสิตคลองหลวงค่ะ
อ่าอันนั้นเปิดนานแล้ว
หน้าวัดธรรมกายอันนั้นเปิดประมาณห้าปีแล้วค่ะ
อ๋อ
ใช่
พี่เริ่มแรกก็ต้องทำอะไรก่อนกันก่อนนะ
อันดับแรกต้องต้องทำความสะอาดกระจกก่อนเหมือนตอนนี้คือใช้ฟิล์มจนเกินอายุการใช้งานของเขา
<laughs> ของผม
ถูกจะเลยเป็นแบบพองๆเหมือนเป็นดวงๆเลยฟองอากาศเพียบเลยกระจกมันร้อนสะสม
เนี่ย ครับ
โดนแดดเลียจนจนแผ่นพลาสติกแผ่นหนึ่งพองพองพองเลยเป็นดวงๆเลยอันนี้ใช้ใช้นานเกินไป
อ่า
เกินอายุการใช้งานของของฟิล์มไป
เกิด ฟิล์มมันมีอายุไหมครับหมายถึงว่ากี่ปี
อ่าฟิล์มมีอายุประมาณห้าปี ห้าปีสมควรเปลี่ยนพอเปลี่ยนทีนึง
ครั้งหนึ่งอ่า
สี่ถึงห้าปีเปลี่ยนที ถ้านานกว่านี้แดดบ้านเรามันร้อนต้องเข้าใจว่าแดดบ้านเรามันร้อน
อืม ดูดิสภาพยับเยินนะ
ใช่หนักแต่เรามีเครื่องลอก
อ่า
ใช่จะไม่ปกติถ้าไม่มีเครื่องลอกมันต้องมันต้องใบมีดโกนขูดไล่ฝ้าขาดเลยแต่เนี้ย
อันนั้นคือสมัยก่อนไหมครับ
ถูก
เวลาเราสมัยก่อนไม่มีเครื่องมือนะ
ใช่ทุกวันนี้ทุกวันนี้มันมันมีเครื่องแล้วมีเครื่องลอกแล้ว
อ๋อมันง่ายขึ้น
มันก็จะได้ใช่ง่ายขึ้นเป็นแผ่นขึ้นอย่างช่างนะถ้า
พี่ทำพี่พี่ทำไอ เปลี่ยนฟิล์มนี่มากี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้ถ้าจริงๆนานตั้งแต่เรียนจบจริงๆก็ยี่สิบกว่าปี
โอ้
อยู่วงการนี้
เริ่มยังไงครับมันเริ่มมันเริ่มมาทำยังไง
ยี่สิบปี ไปนานมากตั้งแต่สมัยเรียนมปลายปุ๊บเหมือนเหมือนพี่สาวเปิดร้านอยู่แล้ว
อ๋อ
เปิดร้านพวก ฟิล์มอยู่แล้ว
อืมอืม
เหมือนปิดเทอมมาช่วยพี่สาวปิดเทอมช่วยพี่สาวตลอดตลอดจนเรียนจบจบก็เลยออกมามาทำช่วย ใช่
อืมก็
ทำช่วยแป๊บนึงก็ ก็ขยับสาขาขึ้นเดี๋ยวก็มามาขยับออกอีกที่หนึ่ง
เราก็เป็นลูกน้องเขาอยู่
อ่าช่วยพี่สาวถูก
กี่ปีครับช่วย
โอ้นานประมาณหกเจ็ดปีเลยช่วยพี่สาว
ที่ไหนครับที่ทำ
อ่าแต่ก่อนอยู่บางกะปิแล้วก็ ขยายออกมาก็คือมาอยู่มาอยู่คลองหลวงแหละ
ก็ยังเป็นสาขาของพี่สาว
อ่ามาเปล่าเป็นของเราเองเลย ใช่ใช่
อ๋อก็เริ่มไอ้ที่ที่ที่ผมเคยไปนะมันก็เป็น เอ่อพี่พี่ก็มาเริ่มลงทุนเองแล้ว
ถูก
จากที่แบบทำมาเป็นลูกน้องพี่สาวตัวเองอยู่
ถูกก็ต้องมาเติบโตกันหน่อย
เริ่มแรกเป็นยังไงพี่มีต้นทุนมาจากไหนอะ
โอ้ต้นทุนก็ก็ ก็มีติดตัวมาเท่าไหร่ก็เริ่มค่อยต่อยอดไปเรื่อยๆขยายไปเรื่อยๆใช่ใช่หาพื้นที่เช่าก็ขยายไปเรื่อยๆอาจจะแรกๆก็มีเล็กมีน้อยก็ร้านมีแค่นี้ก็ขยับขยับไปเรื่อย
หาพื้นที่ อ๋อ แล้วฟิล์มอะครับไปใช้ฟิล์ม หมายว่าเราเราไปหาฟิล์มมาจากไหนนะ
อันนี้ชิปปิ้งมา ชิปปิ้งเองนำเข้ามาเองครับ ใช่เป็นแบรนด์ของที่ร้านเอง
อ๋อ
แต่เราก็ขายทุกแบรนด์นะแต่หลักๆเราจะเน้นแบรนด์ของตัวเองคือแบรนด์ที่ร้าน
อ๋อ หมายถึงว่าตอนแรกนะ ตอนแรกเลยตอนที่ลงทุนแรกๆนะ
ใช่ ใช่ ขายทุกแบรนด์แต่หลักๆเราจะใช้แบรนด์ของตัวเอง
แบรนด์ของตัวเองนี่คือคือประมาณว่าผลิตเองเนี่ยเหรอหมายถึงว่า
อ่านำเข้ามาเองตีแบรนด์เอง
อ๋อ
ใช่ มันเลยถ้าแบรนด์ของตัวเองปุ๊บราคามันจะไม่ราคามันจะสมเหตุสมผลไม่แพงมากแต่คุณภาพก็คือโอเคเลยนะ
อื มอืมอืม แล้วเปิดเองเป็นไงบ้างพี่ตอนแรก
แรกๆก็เหนื่อยหน่อย ต้องเข้าใจว่าลูกค้าไม่รู้จักลูกค้าไม่เชื่อมั่นในแบรนด์แต่เนี้ยก็เหมือนเหมือนเราเสิร์ฟมานานลูกค้าติดไปเรื่อยลูกค้าก็ปากต่อปากให้ปากต่อปากให้แนะนำเพื่อนให้
ๆอืม
มันก็เลยติดตลาดไปเรื่อยติดตลาดไปเรื่อย
อืม
ลูกค้าก็เยอะไปเรื่อย
นานไหมครับกว่าคนจะรู้จัก
โอนานไหมก็ นานอยู่นะ
เป็นปีไหม
เป็นโอประมาณปีปีปีกว่าๆเลยแหละ
อ่าถึงอยู่ได้พูดงั้นเถอะ
อยู่ได้อยู่ได้ครับอยู่ได้
เขาเขาเริ่มรอบแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ อันนี้ก็เริ่มหมักฟิล์ม
ดูวิธี อันเนี้ยเหรอ
หมัก ใช่ใช่เหมือนเหมือนดึงฟิล์มเดิมแล้วก็ฉีดน้ำแล้วก็เอาคืนกลับเพื่อจะหมักกาวให้มันนิ่มขึ้น ให้มันลอกง่ายขึ้น
อ๋อไอ้กาวที่มันติดอยู่นะเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ฟิล์มมันก็เหมือนสติกเกอร์
อ๋อ
มันจะมีกาวเหมือนสติกเกอร์เลย
คันหนึ่งใช้เวลานานไหมครับ
คันหนึ่งถ้าพร้อมลอกฟิล์มเก่ามีประมาณสองชั่วโมงครึ่งต้องทำความสะอาดให้กระจกมันมันมันสะอาดที่สุด
เพราะว่ากาวเก่ามันมันอยู่นานใช่ไหมครับ
อ่าด้วยนานนานกาวยิ่งแข็งยิ่งลอกยาก
อืมอ้าวแล้วแล้วตอนนี้ ที่พี่พี่มาเปิดสาขานครนายกกับ
ครับ
มันยังไงครับมันเริ่มยังไงคิด
เริ่มยังไง
คิดยังไงมาเปิดที่นี่
ลูกค้าโซนนี้ก็เยอะก็เลยมาเปิดโซนนี้ด้วยครับ
อ๋อหมายถึงว่าเขาไปติดที่นู่นอ่ะนะ
ใช่ใช่เขาบอกมันเดินทางไกลเหมือนลูกค้าประมาณคลองสิบคลองสิบเอ็ดเนี่ย
เออเนาะมันว่าคลองสิบก็นี่
ใช่ใช่
มันไม่ได้ไกลไปนู่นก็เท่ากันครึ่งครึ่ง
ใช่ ใช่เผื่อลูกค้าอยากมาเที่ยวน้ำตกก็มาติดฟิล์มก่อนแล้วก็ไปเที่ยวได้ เที่ยวเสร็จก็มารับรถกลับได้เลย
อ๋อ อืมเพราะที่สาขาแรกมันก็โอเคแล้ว
ใช่ครับใช่ครับอยู่ได้แหละใช่ครับ
มันอยู่ได้แล้ว อืมอันนี้อันนี้เริ่มมาหนึ่งเดือน
เริ่มมาเดือนเดือนเดือนหนึ่ง
เอ้ยอย่างรถผมนะผมติดผมติดอะไรนะข้างหน้าเท่าไหร่นะ
สี่สิบฟิล์มเดิม
อันเดิมผมสี่สิบใช่ไหม
อันไหน ใช่สี่สิบสำคัญ สี่สิบเอาตรงๆคือสู้แดดบ้านเราไม่ได้ถ้าถ้าแนะนำจริงๆบ้านเราต้องเป็นหกสิบขึ้นไป
แล้วแล้วที่ที่เปลี่ยนให้ผมคือข้างหน้าเท่าไหร่นะ
ถ้าจะเปลี่ยนให้ใหม่ถ้าพี่แนะนำก็คือสามบานหน้าหกสิบแล้วก็ชุดหลังแปดสิบติดเพราะว่าครึ่งหลังแปดสิบอย่างน้อยก็คือไว้เก็บของได้เก็บโน้ตบุ๊กได้
อืม
ใช่ให้มันมืดไม่ให้คนมองเห็นอะถ้าติดสายเกินปุ๊บเก็บของมีค่าแล้วแบบคนเดินผ่านเห็นก็
อ่า เออ
มันก็ โดนทุบนู่นนี่บ้างถ้าจอดที่เปลี่ยวๆถ้าแปดสิบอย่างน้อยชุดหลังอย่างน้อยมันก็มองไม่เห็น
อืม
ของสำคัญสำคัญของเรา
เออผมก็เพิ่งรู้นะว่าหมายถึงว่าเราติดเราติดแยกได้นี่หว่า
ติดได้ติดได้ไม่ไม่ไม่แปลกเพราะญี่ปุ่นก็ทำกัน
เอาเปอร์เซ็นต์เปอร์ แล้วอย่างเงี้ยฟิล์มเนี่ยมันมันมาอย่างไงพี่หมายถึงว่า ไอ้ผมยาริสเนี่ย
อ่ะ
มันมีรุ่นของมันหรือว่ามันยังไงฟิล์มผม
ไม่ฟิล์มมามาแบบนี้เลยเป็นม้วนเลย
อ๋อเนี่ย
ใช่มาม้วนแบบนี้เลยเราก็มาตัด ตัดเข้ารูป
อ๋อ
กับกับหน้างานจริงอีกต่างหาก
มัน <laughs> มันไม่ได้เหมือนฟิล์มโทรศัพท์ที่มัน
เปล่าเปล่าไม่ไม่ไม่มีคำว่าแบบ
รุ่นนั้นรุ่นนี้
สับอารุ่นแบบมามา fix มาเลยมามาตามรุ่นเลยไม่มี
อ๋อ
มามาเป็นแบบม้วนๆยาวๆเลยแล้วก็เราก็มาตัดตัดตัดเข้ารูปเองกับกับกระจกจริงเอง
กับกับรุ่นนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเออไปถ้าเป็นถ้าเป็นโทรศัพท์มันก็จะเป็น
ใช่รุ่นใครรุ่นมันถูกกระจกรุ่นใครรุ่นไอ้ฟิล์มไม่ใช่
เอาเรื่องของมัน แล้วฟิล์มโทรศัพท์กับฟิล์มอันนี้เหมือนกันไหมพี่
ฟิล์มไม่ใช่ ไม่เหมือนไม่เหมือนคนละอย่างโทรศัพท์ต่างหากฟิล์มมันฟิล์มมันมันกันร้อนได้
อ๋อโทรศัพท์มันสัมผัส
อันนั้น ใช่ใช่
วิธีวิธีการตัดมันมันต้องมีเทคนิคอีกใช่ไหม
ถูกต้องประสบการณ์ล้วนๆไอ้พวกนี้ไม่มีเรียน แต่ทุกวันนี้ก็มีโรงเรียนเรียนนะ
เออ อ๋อ
แต่อย่างน้อยโรงเรียนก็มันมันทฤษฎีต้นๆทฤษฎีมันมันไม่เยอะอย่างหนึ่งก็คือรถรถแต่ละรุ่นมันมันจะไม่เหมือนกันเทคนิคการทำไม่เหมือนกันหลักการติดไม่เหมือนกันข้อควรระวังไม่เหมือนกัน
อืม ก็แสดงว่าพี่วีเป็นลูกมือมาแบบคือทุกรุ่นแล้วแหละใช่ไหม
ทุกรุ่นในเมืองไทยก็น่าจะเกือบทุกรุ่นนะ
มั่นใจมั่นใจฝีมือตัวเองแล้วปุ๊บก็เปิดเลยใช่ไหม
ใช่ถ้าเคย
ใช่ไหมอันนี้อันนี้นี่เขาวัดใช่ไหม
ใช่ใช่
เขาวัดขนาด
วัดวัดวัดขนาดคร่าว
อันนี้คือคือวิธีการ
ๆใช่ตัดฟิล์มออกมาจากม้วน
อ๋อเมื่อกี้เขาไปวัดมาแล้ว
ใช่วัดว่าโอเคกระจกข้างหน้าบานเนี้ยเท่าไหร่เท่าไหร่ เราก็มาตัดอีกรอบ
เนี่ยนะก็ อันนี้คือบานหน้าใช่ไหมครับ
บานหน้าครับห้อง แอร์ปลอดฝุ่นหน่อย
เอามันก็ต้องมีห้องเขาเรียกว่าอะไร
ห้องแอร์
เฉพาะของมัน
ใช่ใช่ห้องแอร์ปลอดฝุ่นปลอดฝุ่นไหมก็ไม่ไม่เสมอไป
สมัยก่อนพี่บี้ทำแรกๆมันมีอย่างนี้ไหมมี
มีมี
มีอย่างนี้เลยมีห้องแบบนี้เลย
มีแต่แต่ก่อนมันมีแต่ลูกค้าไม่ค่อยมา ส่วนมากลูกค้าสมัยก่อนก็จะให้ให้ถึงบ้าน
ร้านแบบ
Delivery
อ๋อเออเออผม
ใช่ลูกค้าเหมือนเหมือนขี้เกียจมาขับรถมาไกลเพราะบางครั้งร้านมันอยู่ไกลเขาก็ไม่ขี้เกียจมา
คุณอยู่ แล้วแล้วถ้าร้านดีๆมันก็จะรู้สึกแพงใช่ไหมแต่สมัยก่อนนะ
ถูกสมัยก่อนถูกสมัยก่อนถ้าห้องเป็นแพงเลยราคาเป็นหมื่นหมื่นสองหมื่นใช่
โอ้ใช่ไหมครับก่อนเป็นหมื่น
หมื่นสองหมื่นสามหมื่น
เออใช่ผมเคยรู้อยู่ว่าสมัยก่อนติดฟิล์มทีนึงอะแพง
ไอ้มันมันหลายๆอย่างช่างช่างน้อยด้วยแหละหนึ่ง
อืม
แบรนด์ฟิล์มก็น้อย
ร้านก็น้อย
ใช่
แต่ตอนนี้มันก็โอเคมันก็
มันเยอะแล้วเริ่มเยอะราคาก็
เยอะแล้ว
drop ลงไปเรื่อย
เออมันก็เฉลี่ยกันไป
ใช่ใช่
อันนี้ไม่ได้ติดเพื่อดีไซน์ใช่ไหมอันนี้ติดเพื่อ
ฮะ
ความสว่างของมันใช่ไหมหมายถึงว่า
ถูกเพื่อความสว่างเป็นงานฝีมือเป็นงานละเอียดฟิล์มอ่าห้องฟิล์มต้องสว่าง
อืม ไม่ใช่ดีไซน์ให้สวยไม่ใช่
เพื่อจะ ใช่เพื่อจะเก็บรายละเอียดไฟต้องเยอะ เก็บเม็ดฝุ่นเก็บขอบรายละเอียดอ่ะ มันต้องสว่าง
ถ้าคนไม่มีความรู้อยู่ดีมาเปิดนี่ก็เจ๊งแล้วเนี่ย
อาถูกแล้วอ่าคนที่เปิดต้องต้องเป็นด้วยต้องเหมือนรู้ด้วย
ใช่ไหม่ นะ ไม่ใช่ว่ามีเงินคุณจะเปิดสุ่มสี่สุ่มห้าก็
ใช่ต้องต้องรู้ด้วย
เออ
ต้องทำเป็นระดับหนึ่งอ่ะ
ถ้าวันหนึ่งปัญหาตรงนี้ทำไม่ได้นี่เราก็ต้องรู้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ ต้องเปิดต้องต้องทำเป็นระดับหนึ่งเพื่อจะแก้ปัญหาได้
อืม ฟิล์มอย่างนี้มันมีกี่ชั้นอ่ะ มันมีกี่ชั้น
อะไรครับ ฟิล์มมันมันอัดกันมาหลายชั้นอัดกันมาอัดจนเหลืออัดจนเหลือแผ่นเดียวแต่ทีเนี้ยมาที่มันแยกแบบเนี้ยเพราะว่ามันเสื่อมสภาพจัด จากที่มันอัดอัดกันมา
อ่าอ่าอืมอืมอืม
มันเสื่อมสภาพปุ๊บมันก็จะแยกชิ้นออกมา แยกแยกแยก
อ๋อ
layer ออกมาอีกอันนี้คือเสื่อมสภาพจริงๆตามที่บ้านหลังตามที่เห็นมันพองๆนั่นคือมันเสื่อมสภาพมากมันเลยแยกกันออกมา
อืม อ่า อ๋อผมนึกว่าเป็นแผ่นเดียวแบบ
ถ้าอายุการประมาณสัก สี่ถึงห้า ปีมันจะดึงมาชิ้นเดียวมันจะไม่สามารถแยกออกไปได้ถ้าอยู่ในการอายุของมัน
อ๋อ อืมคือเราเปลี่ยนก่อนถ้าก่อนมันจะเสียจริงๆใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออยุ่งยากกันนะว่า แต่ละอันแต่ละแต่ละอย่างเนี้ย
แล้วมันมันยากไหมมันมันยากก็ไม่ยากมันง่ายก็ไม่ง่าย ไอ้พวกนี้เป็นงานงานฝีมือ มันต้องใจเย็น
ตอนนี้เปิดที่นี่หนึ่งเดือนเป็นไงบ้างครับ
หนึ่งเดือนก็ได้ลูกค้าอยู่นะ
ลูกค้าใหม่ไหมหมายถึงลูกค้าที่
ลูกค้าใหม่
อ่า
ลูกค้าในนครนายกเลย
แล้วปัจจุบันเนี้ย มียี่ห้ออื่นไหมหรือว่ามีแค่ของเรา
มีแล้วแต่ลูกค้าอยากจะได้ขายทุกแบรนด์
เราก็เสนอเขาก่อนถ้าคุณ
ใช่ใช่
โอเคก็เอาไม่โอเคก็เรื่องของคุณ
ใช่
เอาเอาอันนี้เขาทำอะไรเนี่ย
ทำแบบ
อันนี้คือตัวใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่นั่นคือตัวใหม่
ทำแบบมาติด
ถูก
คือคือคือแกะเหรอเมื่อกี้ผมไม่ลืมดู
ยังยังไม่แกะ อันนั้นคือแบบแบบที่จะรอติดใส่นี่
เอา โครงคร่าวๆก่อน
ใช่ใช่
แล้วแปะอย่างนั้นเพื่ออะไรแปะ
แปะเอาเอาไว้วางไว้เฉยๆใช่ใช่
อ่าอ่าอ่า ก็ไม่รู้จะวางไหนก็จะ
ใช่เอาวางนั้นก่อน
อ่าอ่า
ก็เหมือนถ้าเหมือนลอกเสร็จก็ค่อยเอามามามาใส่รอบหนึ่ง
จริงๆกระจกนี่มีประโยชน์ใช่ไหม
มีมีเพราะว่าหนึ่งหนึ่งก็คือเราวางไว้ตรงนั้นอ่ะเราเพราะว่าไอ้ฟิล์มมันต้องใช้คัตเตอร์กรีด
อ่า
ใช่เรากรีดใส่กระจกของเราอ่ะ
มันก็จะเป็นรอย
มันก็ ใช่เป็นรอยกระจกเราดีกว่าที่จะมาเป็นรอยกระจกของลูกค้า
อ๋ออ่าอ่าอ่า
ก็เลยเอาวางไว้ด้านนั้นก่อนแล้วก็ทำแบบ
อืม
จากกระจกของเราก่อน
ให้เราแกะทำไม
แกะเพื่อจะ เพื่อจะสอดง่าย เพราะว่ายาริสมันขอบพวกนี้มันจะแข็ง
อืมเอามันก็สอดฟิล์มเข้าไปตรงนี้
ใช่สอดง่ายๆจะได้แบบจะได้เนียบขึ้น
ที่จริงบางทีพี่ๆก็ทำเองทำด้วย
ทำด้วย ส่วนมากก็ทำทำช่วยเลยแหละอันนี้น้องกำลังเป่าฟิล์ม
อันนี้คือติดแล้วใช่ไหมเนี่ยกำลังกำลังติด
ยังยังทำแบบก่อน
หมายถึงว่ายังไงครับทำแบบก่อน
อ่าทำแบบก่อนนั่นคือกำลังใช้ไดร้อนเป่า พูดง่ายคือฟิล์มจะมาตรง กระจกจะมาโค้ง
อ๋อ
ถ้าเราไม่ใช้ความร้อนเป่าให้มันเข้ารูปมันก็จะไม่ไม่แนบ ชิดเลยพูดง่ายคือเหมือนเอากระดาษตรงๆมาแปะก้นกระทะ
อ่า
ใช่ถ้าไม่ใช้เลยร้อนเป่าเพื่อทำเข้ารูปทุกอนูของโค้งมันก็มันก็ติดไม่ได้
อ๋อ
อันนี้ยังไม่ติดนี่คือทำแบบก่อน
ทำแบบ
ทำแบบจากด้านนอกก่อนค่อยแปะด้านในอีกรอบหนึ่ง
อ๋อนึกว่าแบบ
เป่า
นึกว่าตัดมาแล้วแปะติด
ไม่ได้ต้องทำแบบทุกบาน
แบบ
ทำแบบ บานต่อบานเลยทำอะไรที่แบบไอ้พวกเนี้ยจนมันเข้ารูปอะจนมันเรียบเหมือนฝั่งนู้น
อืมโอเคอันนี้คืออะไรนะพี่ที่ที่ มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อ่าฟิล์มทิ้งไว้นานเกินไปครับทิ้งไว้นานจนจนกรอบหมดเลย
อืม
กรอบจนเป็นสีเลยครับ
อืม เนี่ยคือคือถ้าคุณไม่
ทิ้งไว้นานเกินไป
ไม่มาเปลี่ยนใช่ไหมฮะ
ใช่ อย่าทิ้งไว้นานครับตามที่แจ้งฟิล์มบ้านเราประมาณ สี่ถึงห้า ปีห้าปีพอเปลี่ยนที ถ้าทิ้งไว้นานจะเป็นแบบนี้
อืม
มันจะมันจะลอกลำบากมันกรอบ
เราลำบาก แต่ว่าที่นี่ก็ทำให้ได้
ได้ครับมันมีเครื่องลอกครับแต่ก็ไม่ไม่ทุกเคสนะครับ
มียากกว่านี้อีกเหรอ
มีไม่ทุกเคสถ้าเคสบางเคสฟิล์มทิ้งไว้ประมาณ เจ็ดแปด ปีเงี้ยอันนั้นก็ก็หนักเลยเหมือนกัน
โอ้อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วครับ ไงรอขึ้นเยอะเลย
เออ <laughs> เออมืดขึ้นดู
ดูดุขึ้นเยอะ
คนมองไม่เห็น
ใช่ส่วนตัวได้เลย
เออติดตั้ง
เหล่หญิงในรถได้ หญิงไม่เห็นน่ะ
เออเนาะเวลา
ใช่ใช่
มีอะไรนิดหน่อยก็ได้ใช่ไหมข้างใน
ใช่ใช่ ใช่
ติดแล้วต้องทำไงบ้างครับ
อ่าก็ห้ามเลื่อนกระจกหนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์เลยเหรอ
หนึ่งอาทิตย์เจ็ดวันเต็มเต็มห้ามเลื่อนกระจกแล้วก็มันจะมีทิชชู่ที่ซับไว้ซับประมาณอย่างน้อยคือประมาณหนึ่งวันไอ้สองวันเต็มเต็ม
สองวัน
ใช่สองวันค่อยดึงออก
อ๋อนี่ก็ติดนี่ให้ให้ด้วย
อ่านี่ที่ห้ามเลื่อนกระจก แรกๆมันจะเป็นคราบน้ำ พูดง่ายๆคือฟิล์มฟิล์มจะใช้น้ำในการติดตั้ง
แต่ว่ามันจะเรียบเอง
ใช่ประมาณสักสองอาทิตย์มันจะหายไปเอง
นี่มันจะเป็นรอยของมันอยู่ใช่
ใช่เป็นคราบคราบน้ำเป็นเหมือนน้ำอ่ะ
อ๋อมันก็เรียบเองของมัน
ใช่มันจะหายไปเองเป็นเป็นปกติหลังจากติดตั้งฟิล์ม
แล้วร้านอยู่ตรงไหนครับ
ร้านจะอยู่เลยตลาดเท่งเก่ามาประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ในตลาดเท่งอยู่นู่น
ใช่อยู่นู่น
แล้วก็ตรงมา
เลยมาก็จะร้านจะอยู่ตรงข้างสวนน้ำมีน้ำมีนา
มีน้ำมีนา
สังเกตหลักๆเลยสวนน้ำของนครนายก
อยู่ตรงข้ามกัน
ตรงข้ามกันเลยเยื้องกันเลย
นี่เห็นป้ายนี่ก็
ใช่สวนน้ำมีน้ำมีนา
เข้ามาได้เลย
ใช่เข้ามาได้เลยเปิดทุกวัน
แล้วเพจนะครับ
ใครนะ
ถ้าเพจอ่ะ
เพจก็ เอ็น ซี โฟ เลย
มันมี เอ็น ซี โฟ ไอ
อ่า เอ็น ซี โฟ นครนายกกับอ่าคลองหลวงรังสิตคลองหลวงเขาได้สองที่เปิดทุกวัน
อ๋อ เปิดทุกวันทั้งสองที่
สองที่
อ๋อ
อ่าสะดวกสาขาไหนเข้าได้เลย
โอเค
นัดก่อนได้ก็ดี
อ๋อเผื่อลูกค้าเยอะเนาะ
ใช่ ใช่
โอเคครับ
ฝากด้วย ใครสนใจ
หากว่าใคร ไม่ให้ก็ไม่
ได้
เธอก็ยัง
ที่เห็นน้ำแข็งไหม ช่างภาพช่างไทยเห็นไหม กระเฮ็ดรอด